อ่า
สวัสดีค่ะ
สองอันสามอันเลยโอ
อันนี้ว่าเป็นแค่ของหนูเด้ของพ่อโซนำ
้ โอ้ยของเจ้าหมดเลยอะ
แอดมินแอดมิน
เออ ถือสองอันเลย เอ้ยพี่น้อง
อาจจะมีคนถามว่า
เออ
เปียงหนูคือใส่เสื้อตัวเก่าหนูบ่ได้ซัก
เออเออ
เอา
เอาเอาเอา
อันนี้ของพ่อโซนเด้อ
เอาพริกให้หน่อยเอาพริกไปให้หน่อย
เดี๋ยวนะ
ใส่พอ
พริก
นี่แบบกาแฟเอามา
เออสลับหน้าตัวเอง สลับหน้าตัวเอง
ฮะ
สลับหน้ากล้องเลย
มันสลับไม่ได้พ่อ
เอาให้แน่เอาให้ก่อน
อะไรค่ะพ่อ ตาแดง
อุ้ยหนูอยากกินโยเกิร์ต
เมื่อไม่เอา
พ่อคนรวยแล้วย่องมาลืมน้องผู้คอย ไปมิจอยมาลาปล่อยไกลหนีคำว่าจีเคยหวานลวงนานมันลม คมไอ้คมคม ไอ้คมละเจ้าผู้คมมาเกลือคมไอ้คมละเจ้าผู้คมมาเกลืออยากเขาเฟื่อแล้วอายบ่มาไกลนายแนง หรือว่าแกล้งกันเนาะพี่คนไกล
ซักผ้าไม่ได้จอดซักผ้า
หรือว่าแกล้ง
โอ้พ่อสิจอซักผ้าบ่ค่ะ
แม่เอาอย่าง
เนี่ย
ซีบิดอะไรบ่ อันหนูอันห้องตะซักมาหมู่บ้านเลยค่ะ
บ่แพงบ่
โอเค
อันนี้ทิชชู่กับเบิร์ดค่ะเลยซื้อไปนำ
แป้งกันมาซักผ้า
ทิชชู่ก็สำลีเบิด น้ำตาไหลซ้อมทางบอกพี่ชายบ่มาพ่อ อุ้ยอยากได้อยากได้ บ่าวพี่ชาย มีได้แคชเชียร์ที่เป็น ที่มันอันนั้นได้น่ะอุ้ยแค่แบ อุ้ยจังได๋ล่ะวันนี้ มีได้แคชเชียร์ที่มันกดได้ที่มันคิดเงินได้ พ่อ
เอ้ย โอ้ยนี่เออตังอยู่ไงฮักแพงนี่
อุ้ยหนูต้องซื้อแปรงสีฟันใหม่หนูลืมว่าหนูลืม
เดี๋ยวเดี๋ยว หนูเทียบแรกกันดิ โอ้มันคือเหมือนกันแท้วะ
พอ หนูต้องเอาแปรงสีฟันเพราะว่าหนูลืมอยู่บ้าน อันไหนราคาที่มันนุ่มๆ
นี่อย่างนี้ใช้ดี อย่างนี้ก็ดีดิ เออแบบนี้ไม่แบบนี้เจ็บเหงือก
เหรอคะ
เออ
เอาแบบว่าเจ็บอะพ่อ
นี่แบบนี้นี่
หรือว่าแกล้งกันเนาะอันนี้แหละมันเจ็บพ่อ
เอาแบบ เดี๋ยว
น้ำตาไหลซ่อมทางบอกพี่ชายบ่มาพ่อ
นี่ใช้ แบบนี้แพ็คคู่นี่
โอเคค่ะจะได้ใช้สองอัน
แบบนี้นิ่ม เออ
แปรงเปลี่ยนอัน บ่าวพี่ชาย
ข้าวสวยไว้หมดเนี่ย
อันแพงถือ
เข้าเบิดบ่ค่ะ
แม่ถือกล่อง
อืมดีๆหนูสิได้กินกับอีหยัง
นี่แล้วพี่นี้ก็ซื้อหมูซื้อไก่มาให้อยู่
โอ
ป้าบ
้
นางซื้อคนเดียวเลย
โอ้ยอันนี้อีหยังหนู
ไม่หนูไม่ได้ซื้อคนเดียวมีของพ่อด้วย
โอ้ยของพ่อกล่องเดียวเอง
แกงเห็ดปะนะบ่มีข้าวคือเก่าเนาะโอ้
นี่มันมีแต่ข้าวนั่นแหละข้าวกล้องอ่ะ
ค่ะอ๋อมันแข็งบ่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็ไปเวฟอ่ะ
เหรอ
นี่เนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อเอาเลียถ้วยเดียวบ่
เออเอาป่ะล่ะ
เอาค่ะ มันบ่มีแนวกินก็ต้องได้เอา
อุ้ยคือหลายแต่ข้าวล่ะ
เอาแม่จะกินเนาะ เดี๋ยวแม่หาแนวกินกันอู้พะเนียงหมูว้าว ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
จ้า
หมูหมูเนี่ยแม่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงนั่นล่ะ
พอแล้วค่ะปาบันไปจ่ายตังค์นะคะ ใครจะเป็นคนจ่ายเนาะ
ไม่รู้ค่ะ
จ่ายเองนะคะ
อุ้ยขนมปัง
พรุ่งนี้เราก็ใส่เสื้อไม่ได้พรุ่งนี้ต้องใส่เสื้อขาว
เสื้อขาว
เมื่อคืนเอาพระลงมาค่ะ
ใช่พรุ่งนี้ขาว
เรียบค่ะ เอาถือไว้วันนี้แม่สิหาเงินให้เพิ่น
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ถึงว่ามันสิจักบาท หลายปะคักแต่ว่ามีแต่อันละ20 30เด้อค่ะบ่แม่นอันละแพง
อ๋อ
เราซื้อ กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
กินข้าวอยู่กันของเว็บนี้แค่นี้
อ่ะแม่ ทางนอกเด้อ
อืม
โอเคแล้วก็มา รอข้างนอกกันตอนนี้อยู่ปตท.บ้านดอกไม้ อาจารย์มอดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลยค่ะ พอโซน อุ๊ย มาเจอพี่เพชรพลอยด้วยนะคะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะเอาเลยค่ะ
แอดมินน้อยแอดมินน้อย ไปเที่ยวกรุงเทพกับพี่พลอยไหมโอ
เขาทายกันเองพ่อเขามาทายกั้นเองคลิปนี้
ย พักเลย
โอ้ยที่นั่งคือตะโอตะแอะเหมือนหนู พ่อมีเงินบ่1 บาท
ฮะ
หนูขอเงินหน่อย1
ไม่มี
บาท
ไม่มีเงินบาท
เอาหนูอยากชั่งน้ำหนักเฮ็ดจั่งใดดี รู้บ่ว่าติดตัวหนูบ่มีจักบาท
มีกระเป๋าไหมล่ะดูดิเนี่ย
เหิงปานใดแล้วอ้ายบ่มาใกล้นายสั่ง
ไปหาข้าว
แค่กันบ้างอย่าได้ห่างเมินหนี
ช่วย เจ้าเอามาหมดเลยเนี่ย จริงเหรอ เออ เจ้าเอามาหมดเนี่ย
หรือว่าเป็นวิธีบอกลาของอ้าย
โทรศัพท์เขากับโทรศัพท์เราคนละแบบไปเลยเอาแจ่มเป๊ะของเรานี่โอ้ อันนี้ไอโฟนนะเนาะ จะไอดาก
อืม เดี๋ยวก็ถึกแบนพ่อ
ไอดากไม่เป็นไรอะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรนี่ไม่ได้พูดคำ
ภาษา YouTube มันรู้เรื่องบ่ค่ะ
ไม่รู้ เออ
YouTube บ่รู้เรื่องคำว่าด่า
เออดากไอดากนี่โทรศัพท์ยี่ห้อไอดากเออ
คนลงกรุงเทพหลายค่ะ
เราไม่ได้พูดคำหยาบคาย อืม โอ้ยงั้นก็ ช่องนั้นก็โดนปิดหมดแล้วดิเนาะ ช่องลุงหงอกนะหัวขาวชื่ออะไรนะลุงอะไรนะ
จ่าชื่ออะไรนะ
ลุงอะไรลุงโทนี่
ตอนนี้
เออ
เหมือนกันนะหนูขอไปหาแม่หนูกันนะ
เออแต่ว่าลุงโทนี่ก็โดนปิดหมดแล้วดิ
ไปแหละ บ่ทันละแล้วอยู่ค่ะ
เราไม่ให้เราเรียนให้ก็
เอาเอียงก่อน
เป็นยังมุก
เอามาแม่
เสร็จยังคะ
ยังค่ะ ไม่พอค่ะ500 ไม่พอ
เอา member ไหมคะ
บอค่ะ
ไม่ค่ะ
500ไม่พอนะคะ
นี่หนูซื้อสำลีไปนำ
ซื้อของไปไว้ใส่ของ
มันขาดค่ะตรง
ประมาณ540นะคะ
จ้า
เอามา
คุณเอาหลอดให้แม่หรอเอาหลอดให้หนูหรอคะ
ได้จ้ะ หลอดน้ำนะคะ
หลอดนมค่ะ
หลอดนม
เอานมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง ค่ะ
ซ่อนโยเกิร์ตใส่ไปค่ะ
ช้อนโยเกิร์ตเหรอคะ
จ้า
เรียบร้อยค่ะ
เอาไปตอนแม่ไปกินค่ะ
บ่แม่กิน
รอของอุ่นด้วยนะคะ
ค่ะ ด้วย
หาของวิบค่ะ <laughs> ฮะ ฮะ
ไม่ออก
แป๊บนึง แล้วปวดอีกแล้วพี่น้องแล้วปวดอีกแล้ว แอดมินปวด
หาแผ่นมากหนาบ่เห็น
ต้องรอของเว็บ เดี๋ยวมันเป็นนาทียัง
บ่อีก2 วิ
โอเคได้ของเว็บแล้ว ค่ะคลิปนี้ก็ไว้สนิทด้วยค่ะ ที่จริงหนูไม่ได้อยากจบเด้แต่ว่าแอดมินต้องรีบไปของน้ำตอนนี้ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มันเห็น